เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจ สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยาร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอก อเนก สะทองอยู่ ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยา และพันตำรวจเอก ณภัสพงษ์ โฆษิตสุริยมณี ผู้กำกับการ ตม.จังหวัดชลบุรี นำกำลังหลายสิบนายเข้าตรวจค้นบ้านหรูเลขที่ สิบสองทับเจ็ดสิบเอ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังได้รับรายงานว่ามีการลักลอบเก็บก๊าซหัวเราะ ไนตรัสออกไซด์ และยาเสพติดภายในบ้าน ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบชายชาวไต้หวันสองคน ทราบชื่อภายหลังคือนายเหวินไซ อายุ สามสิบสาม ปี และนายเหวินหลิน อายุ สามสิบสาม ปี แสดงตนเป็นผู้อยู่อาศัย เจ้าหน้าที่จึงแสดงหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาที่ สองร้อยสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีล่ามแปลภาษาให้เข้าใจ ก่อนยินยอมให้ตรวจค้นโดยสมัครใจ ผลการตรวจค้นพบของกลางได้แก่ ยาเคตามีนชนิดเกล็ดสีขาว น้ำหนักรวมประมาณ สิบหกจุดหกห้า กรัมถุงพลาสติกใสชนิดกดปิดดึงเปิดรวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ เครื่องชั่งดิจิทัล หนึ่ง เครื่อง กล่องเหล็ก ตลับ สาม กล่อง ถังไนตรัสออกไซด์ ก๊าซหัวเราะ หก ถังลูกโป่งสำหรับบรรจุก๊าซหัวเราะ ยี่สิบห้า ลูก โทรศัพท์มือถือ หก เครื่อง ยี่ห้อ ไอโฟน หลายรุ่น ส่วนยาเสพติดนั้นซื้อต่อมาจากเพื่อนชาติเดียวกัน เพื่อนำมาไว้จัดปาร์ตี้เสพยาและลูกโป่งก๊าซหัวเราะ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ ดำเนินคดีตามกฎหมาย
สภ.เมืองพัทยานะครับ ก็ได้ขออนุมัติหมายค้นนะครับ มาค้นที่บ้านเลขที่ สิบสองทับเจ็ดหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง ชลบุรีนะครับ จากการตรวจค้นนะครับ ก็พบชาวไต้หวันนะครับ อยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยนะครับจำนวนสองคนนะครับ แล้วก็สิ่งอื่นๆที่ตรวจค้นนะครับ ก็จะมีเคตามีนนะครับ สองถุงนะครับ ก็น้ำหนักรวมประมาณ สิบเจ็ด กรัมนะครับ มีเครื่องชั่งถุงแบ่ง โทรศัพท์มือถือ สี่เครื่องนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับ ชาวไต้หวันหนึ่งรายนะครับ ก็จะมี work permit นะครับของ กัมพูชานะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ จอคอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์เราเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีก๊าซหัวเราะนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ ก็จะทำการตรวจยึดนะครับ แล้วก็จับกุมนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ